ทำอย่างนั้นลุงทำให้ดูแล้วพวกที่อยู่ ดูไว้เด้อ
ค่อยนี่แหละทำเมื่อเช้านี้
เออดูไว้เจ้าน่ะดูไว้
แต่ค่อยไม่ได้ค้นข้างนั้น
ดูไว้ลุงทำให้ตัวอย่างให้ดูดูไว้ต้องทำแบบนั้นป้าคำใส
แต่ว่าอันนี้มันหล่นลงเด้อ
เออผู้ดูแลตรงนี้
เดี๋ยวรอดปูก่อน
อืม เป็น พอไปไหว้เลยเด้อจ้ะ ขอพรนะคะขอบคุณมากๆเลย FC ตัวจริงเสียงจริง
ไอ้ปานนู้น
ป้าคำใส นี่มาทำตัวนี่ ลุงยังไม่ได้ทำ ทำเหมือนของลุงทำน่ะ ลุงทำให้ดูแล้วนะนี่ เหรียญกะอยู่ในน้ำ
อืมใช่ไหม
อยู่ตรงนี้
มาหยอดตู้นะแม่ บ่ได้แล้วตอนนี้ บ่ได้ เสือบ่ได้
ค่อยทำแต่เช้าแล้วแต่ค่อยไม่ได้ทำเหมือนลุง
สาม เนาะเออ เออ
อะไรอะแม่
มันสามสี่คนนี่แหละเนาะอยู่ที่นี่เนาะ
เออก็มีค่อยแล้วก็มีสาวมนแล้วก็มีนกกี้แต่ค่อย มาทำคนเดียวแล้วก็ แฟนนกกี้ก็ไปทำตรงนั้น
อืม
ก็มันทั้งวันอยู่นั่นแหละ
สาวปานไปไหนเว้ยเอาตังค์คืนเขาได้ลืม
คุณลุงก็ทำให้ตัว ลุงบอกว่าทรายถ้าจะมาเพิ่มต้องร่อนก่อน
FC ยังบ่มา
ไปนะ เดี๋ยว นี่นะ
ลอง
โลก็จะบ่ฮู้แล้วเนาะ
เดี๋ยว
ก็กลัวเขาจะมาเนาะ
โอ้โห
10
18ค่ะ18
อายุ18
จ้ะ
อายุ18เนาะ
ใช่
ใช่
พ่ออายุ18เหรอคะโอ้
68
จะอยู่สัก90
อายุ18 มียากินเป็นอาหาร
เอาร้อยเลย เอาร้อยเลยพ่อเอาร้อยเลย
เมื่อกี้วิ่งไปกินยามาแล้ว
ก็ยังแข็ง บอกให้ป้าคำใสยิ้มหน่อยยิ้มหน่อยแล้วทีเพื่อนละ กลัวเสียจังหวะบอกไม่ยิ้มเลย
ขายังสั่นไม่หาย
พ่อคะพ่อดูทุกช่องเลยเหรอคะ
โอ้ย ไม่รู้ทุกช่องจะรู้หมดไงชื่อใครชื่อใครอ่ะ
FC ตัว
อืม
เหรอ
จริงเสียงจริง
รู้หมดทุกช่องแหละ
เหมื
มาก็ร้องกักเลย
อนในจอไหมครับพ่อ
ไม่เหมือนละ
อันนี้มาดามฮันนี่หนูเป็นไง
อืม
ที่เมมไม่ได้
มั่ง
มาดามมันก็ค่อยเหมือนช่องหน่อย
มีไหนเมมเหรอ
เนี่
นะพ่อ
ย
ไม่เหมือนช่องไหน
ไม่เหมือนตัวเล็กในช่องตัวใหญ่
<laughs> หน้าเต็มจอ
มนก็ตัวเล็ก
ก็เห็นเจ้ามาบ่นอยู่เมื่อเช้านี้ว่าไม่เหมือน
เหมือนมาดามนี่เหมือนในช่องเลยเนาะ
ในช่อง
ลุงพลก็ตัวเล็กกับเก่าดูเลยช่อง
ใช่ไหม
ใช่
หล่อกันในรูป
น่าน
อืมเห็นไหม
แล้วเม้นเป็นหรือยังนั่นน่ะ
จริงๆนะ
ในโทรศัพท์พ่อบอกว่าพ่อเม้นไม่เป็นดูแล้วโทรศัพท์
ทำไมอ่ะ
จะบอกให้เม้นยังไงเราจะไม่รู้นะสิว่าพ่อมาดูเรา พ่อเม้นใต้คลิปไม่เป็นนี้ไม่ใช่เหรอมาพ่อมาดู
ไม่เป็นอ่ะ
<laughs> จะสอนพ่อแล้ว
พ่อจะไม่เม้นพ่อจะไม่รู้
ผมดู เป็น3-4 นาทีแล้ว
ใน3-4 นาทีก็เม้นด้วยจะได้รู้
เห็นแล้วมีรูปผมเหรอ
พ่อต้องใส่หน้ารูปด้วยสิ
ไม่เป็น
มาเดี๋ยวทำให้
อ้าว
อืม
กดรหัสแล้ว
จะโชว์หน้าหล่อๆแล้วคนเนี้ย
จะได้โชว์หน้าหล่อๆ
เออจะได้จำได้ว่าโอ้
พอไปที่ช่องของพ่อเราจะมีอันนี้อยู่เดี๋ยวก่อนกลับตรงไหนกลับตรงไหน เอากลับตรงไหนพ่อกลับให้น้อง กลับไปอันนี้พ่อ กลับไปของพ่อไปเครื่องพ่อ ไปของพ่อ
นี่เครื่องเงี้ยเหรอ
อันนี้ต้องกลับไปในอันนี้ของพ่ออันนี้มันจิ้มนี่อยู่อ่ะมันคอมเมนต์มัน ต้องจิ้มไปที่ว่าช่องพ่อ มันจะมีช่องเราไม่ใช่ช่องก้นจะมีช่องของก้นก็คือว่าอันเดี๋ยวพ่อกลับตรงไหนน้องจะไปมันจะมีแล้วคำว่าช่องอ่ะ
ช่องอะไรช่องพ่อน่ะ เขาก็ฟังแล้วไม่รู้เรื่อง
เอาแม่ก็ลองทำก็จะได้แนะนำ
ไม่รู้เรื่อง
FC แม่
อย่ายืนดิยืนดิ
ตรงนี้ ไม่ลองดูว่าเข้าไปที่ช่อง YouTube อ่ะจ้ะเข้าไปช่อง YouTube ใหม่
อ้าว
จ้ะแล้วจะมีของตัวเองไงเนี่ยมันไม่มีของตัวเองมีไหนอ่ะ ของตัวเองน้องเข้าไม่เป็นไง
ไม่มี
มีแต่มีช่องที่ดูนี่แหละมันกดกลับตรงไหนลองทำเหรอ
ไม่เป็นนะ
กดกลับไม่เป็นเดี๋ยวน้องกลับให้น้องดูก่อน กดไปที่ว่าอันเราก็มีเจ้าของช่องเหมือนกัน
ไม่มีต้องให้
ไม่ใช่ มันหาไม่ได้เดี๋ยวก่อนน้องจะกลับไปให้มันจะต้องมีของตัวเองอ่ะพ่อ ที่จะมันเรากลับตรงไหนมันกลับไม่เป็น มันกลับไม่เป็นจันหอมจะกลับไป มันเวลากดกลับตรงไหนเอากดกลับตรงไหน ไม่เป็นเลยไง
กดไป YouTube เหรอ
ก็ไปที่ไป YouTube นั่นแหละ
ก็ต้องกดตัวนี้ใหม่หรือไป YouTube
ก็กดตรงนี้ใหม่โอเซรู้ละว่ากดตรงนี้ กดตรงนี้ใหม่ มันจะมีคำว่าช่องของเราอ่ะ ช่องของเรา ช่องของเรา มันจะมีคำว่าช่องของเราพ่อไม่เคยเม้นใครเลยใช่ไหม
ไม่มี
ไม่เม้นเดี๋ยวก่อน
ทำไม่เป็น
ถ้าไม่เป็นน้องจะทำให้แล้วมันหา ไม่เจอ
ไม่เจอ
หาไม่เจอเดี๋ยวน้องดูก่อนว่าเข้าตรงไหน อันนี้ของลุง เข้าตรงไหนน้องรู้นะรู้ละรู้ละจิ้มถูกแล้ว นี่นะนี่ของจันหอมโอ้ไม่ได้ติดตามเพราะว่าจะเม้นของจันหอม
ไม่ได้
ดำเนินการต่อ มันต้องเข้ารหัสนี่
มีรหัส
มันมีรหัส
รหัสของเครื่องอ่ะ
อ๋อ
หัดเครื่องแล้วบอกอยู่ทำไม่เป็นอะไรไม่ทำ
อ๋อ
ดูให้
ใช่ไหม
หลายๆนาทีก็หมดเรื่องจะได้นี่กันนะล่ะ
เนาะเนาะมีหน้ามันเข้าไม่ได้
ไม่ต้องเม้นละ
ไม่ต้องเม้นใช่ไหมน้องหอม
เรียกว่า FC เนี่ยพลังเงียบ
น้องหอมขอบคุณเด้อจ้ะ ถ้ามันเข้าคำที่ว่าช่องนี่นะแล้วมันก็แค่รูปจิ้มตรงที่รูปถ้าสมมติภาษาอังกฤษก็เปลี่ยนเป็นภาษาไทยอย่างนี้
พลังเงียบ
แล้วก็ถ้าจะเป็นอันนี้แบบเนี้ยแต่นั่นเปิ้นเข้าไปได้เป็นเปิ้นของเปิ้นต้องเป็นอันนี้
นี่ ย่าชีเขาจะลายังจะลำใหม่ยังเนี่ย
เดี๋ยวจดชื่อก่อนว่าใครก็ล่ำอยู่มี14 คน
30นั่งล่ำนะบอกพ่อ
นะ
เออ
ง่ายแล้วหนูก็รออยู่
เออ
ก่อนเดี๋ยวจะลืมเดี๋ยวจะลืม
จะได้ลาให้ ดาด้าไปต้มไข่ให้ผมแผงหนึ่ง
คนนัดคิว
จ้า เอาไข่ต้มมาไหว้ที่พ่อป่ะเนี่ย
อ้าวไข่ย่าชี ไม่ใช่ไข่ต้มอ่ะจะให้เป็นดาด้าไปต้มไว้กินในรถแล้วล่ะ
อ๋อ
ของไหว้ปูอ่ะ
อ๋อ
ของไหว้ปู
แม่ดา
นี่แหละบอกไม่ดาไปแล้ว
กุ้งมาขายไหน
ลาเลยใครลาก็ได้ได้หรอพ่อ
กุ้งมีไหน
ผมลานะ
มีไหนมีไหน
พ่อลาเองเลย
ลาเองเลย
นะโมตัสสะสามครั้ง
แล้วก็เสสังมังคละ
ซื้อด้วยซื้อด้วยน้องอ้นทำกับข้าวกุ้งเนาะ
คือได้ไหม
น้องมนพูดให้ก็ได้ น้องมน
นี่50เด้อ
ซื้อรถ
เอาตังก่อน พี่มน ซื้อกุ้งเด้อ
สาธุ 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 อุ้ย <laughs> ยกขึ้นหน่อย ช่วยหน่อย
ดาด้าจะลำยัง เอาไข่ไปต้มให้ผมแผงหนึ่ง
เอาไปต้มให้แผงหนึ่งเร็ว
ถ้าจะลำก็ตั้งไว้เดี๋ยวผมไปดูเอง
ตั้งไว้
ไอ้น้องนี่ก็ได้ไม่ได้ลำอะไปตั้งไข่ให้หน่อย
น้องไหน
ลูกเบนซ์น่ะอ้าวไม่ใช่เว้ยแม่ค้านี่หว่า
ตั้งไว้แล้วเพื่อนจะไปดูไปลูก
ไม่เป็นไรเดี๋ยวตั้ง
ได้นั่นไม่เอาน้ำแดงผมเอาขวดนึงผมจะไปกิน ผลไม้ เอาอะไรนะ
นี่แหละ
เอาอะไร
ไปแบ่งกันในรถ เอาไปให้หลานคนละลูก
เดี๋ยวเอาไข่ น้ำแดงไว้ผมขวดหนึ่ง จะไป
คลิปนี้ก็จบลงแค่นี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามขอบคุณค่ะ